สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้มาพบกับผมคลิปเปอร์ monster ที่ชอบระเบิดบ้านผู้เล่น หรือบ้านพวกคุณนั่นแหละผม ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงชอบระเบิดบ้านกันจัง เพราะผมหวังดีไงล่ะครับ ผมเห็นว่าบ้านมันไม่ค่อยสวยผม ผมเลยระเบิดให้สร้างใหม่ซะเลยล้อเล่นล้อเล่นนะผมอ้าวแล้วก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เกมที่มีชื่อว่า Minecraft เฮ้ยไม่ใช่ เราไม่ได้มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft ผม แต่เรามาอยู่ในเกม เกมที่มีชื่อว่า Crafting and Building นั่นเองนะครับ เป็นเกมที่โคตรที่จะเหมือน Minecraft เลยครับผมเออ แป๊บหนึ่งผมขอ แป๊บหนึ่งการขยับของผมมันดีเลยอะเอาเฮ้ย โอเคครับผม โอเค การขยับหายดีเลยแล้วผม เป็นเพราะว่าผมเปิดคลิปด้วยไงเออ ซึ่งสำหรับวันนี้ผมท่านผู้ชมก็คงงงใช่ไหมผมว่าทำไมผมถึงมาอยู่ในโหมด Creative ครับผมใช่ท่านผู้ชมก็คงงงมากๆเลยใช่ไหมผม ผมก็งงเหมือนกันนะผมไม่ใช่ ซึ่งสำหรับวันนี้ผมเราเนี่ยผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะผมว่าเราเนี่ยจะมาสร้างเหมือนโรงงานนะผม เหมือนเอา villager มาใช้แรงงานนะผม สมมุติว่าคุณไม่อยากได้ unbreaking นะผม คุณอยากได้ mending คุณสามารถบังคับให้ villager เนี่ยมันเลือกมันไปขาย mending ได้ครับผม เออ ดีป่ะดีป่ะ เออ เราสามารถเปลี่ยนของสินค้าของ villager ที่จะเอามาขายให้เราครับผม หรือว่า npc นั่นเองครับผม ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้คิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาเองครับผม ผมไปก๊อปจาก YouTube คนอื่นมาเนาะเขาชื่อว่า ชื่อว่าอะไรไม่รู้ครับผม คนตัดต่อฝาก ฝากแปะชื่อช่องไว้ให้ด้วยครับผม เออ ซึ่งมาเรามาเรียนรู้กันเลยครับผม เย่ซึ่งในช่องครับผมเขาบอกว่า จริงๆ ผมก็ไม่ได้ทำตามช่องทั้งหมดหรอกครับผม เออ จะนี่ จะทำตามสไตล์ของผมเลย นี่เพื่อเป็นความสมจริงนะผมจะไม่ใช้การบินนะผม เพราะไม่งั้นเนี่ย มันอาจจะมีความแตกต่างกันได้ผม ถ้าท่านผู้ชมสร้างตามมานะผมท่านผู้ชม เออ ซึ่งนี่ นี่ครับผม ก็ก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมวางบล็อกเป็นอย่างนี้ครับผม แล้วก็วางงี้ นี่ เป็นขั้นบันไดนะผม นี่ แบบนี้ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะสร้างตามได้ง่ายครับผม จากนั้นเนี่ยก็เอาบล็อกด้านไหนก็ได้ผมมาปิดข้างบนไว้ผมไม่ให้มันกระโดดออกไปได้ครับผมเออ อืมนั่นแหละทุบตรงนี้ด้วยเออ เพื่อความสวยงาม ซึ่งก่อนอื่นเลยผมเราก็ต้องวางเร็วครับผม นี่เร็วครับผม นี่เร็ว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 ไม่ใช่ครับผม จากนั้นเนี่ยท่านผู้ชมก็ไปจับ npc เอ้ยอีกครั้ง หืมเสียงการแจ้งเตือนสุดว้าว ไม่รู้ท่านผู้ชมได้ยินไหม ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ผลัก npc เนี่ยเข้าไปเลยเนาะสำหรับวันนี้อาจจะเป็นคลิปสอนมั้ง ซึ่งเราก็ผลัก npc ไปเลย นี่ เพื่อมันให้มันไม่ดูซับซ้อนเนาะ เออ เผื่อท่านผู้ชมทำตามครับผม แต่ผมก็มั่นใจไม่มีใครทำตามผมอยู่แล้วแหละครับผม เออ ผมต้องขอบคุณช่องที่ผมก๊อปมาด้วยนะ เออ ซึ่งจากนั้นเนี่ย แล้วก็วางบล็อกอาชีพเข้าไปเลยผม เราอยากได้เป็น composter อยากให้เป็นอาชีพชาวนาแล้วก็วางบล็อกอาชีพได้เลยครับผม จากนั้นเราก็ทุบตรงนี้ออกนะผมท่านผู้ชม เออทำเป็นสอนไม่ได้ผมถามว่าผมจะทำได้ไหมผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เออ จากนั้นเราก็วางน้ำครับผม โอ้ย ลงไปจริงเลย เออ จากนั้นเราก็ปิด ปิด เออ เฮ้ยทุบตรงนี้ออก เออ จากนั้นท่านผู้ชมก็จะได้ในลักษณะอย่างนี้ครับผม จากนั้นก็วางเตียงลงไปเลยครับผม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะผม แต่เห็นในช่องเขาวางเตียงก็เลยลองวางตามครับผม ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดผลสำเร็จนะผม ให้ villager จองเตียงก่อน เออ เห็นไหมพอ villager จองเตียงปุ๊บเราก็จะทำอาชีพ librarian ได้แล้วผม เออ ซึ่งก่อนอื่นนะผมให้เตรียม sticky piston เลยครับผม นี่วางงี้ จากนั้น นี่ จากนั้นนะผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม เรียกว่าฟาร์มเนี่ยมันใช้อุปกรณ์แค่ แค่เก้าอย่างครับผม นั่นก็คือเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุปกรณ์ที่ผมได้เตรียมมาแล้วผม ซึ่งสมมุติว่าผมว่ามันกำลัง อุ๊ย มันกำลังขายชั้นหนังสืออยู่แต่เราไม่ต้องการ แล้วก็สับสวิตช์มันก็จะเลิกเป็นได้เลยครับผม จากนั้นมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับผม อืม นี่เห็นไหม เพราะทุกๆครั้งเนี่ยที่เราสับสวิตช์เนี่ย villager มันก็จะเปลี่ยน item เห็นไหม ตอนแรกเนี่ยเป็นชั้นหนังสือตอนนี้เป็น knockback แล้ว อ่ะ เปลี่ยนอีก หายแล้ว อ่ะ กลับเปลี่ยนมา อ้าวเฮ้ย โอเค แหม อ่ะ เปลี่ยนกลายเป็นชั้นหนังสือแล้วผม ทีนี้เนี่ย ท่านผู้ชมก็คงถามว่าผมว่าเราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนได้ mending ได้ยังไงครับผม ก็ท่านผู้ชมก็สลับสลับไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผม เอาเป็นว่ามันก็ได้ mending ไปเองครับผม เออ จริง ซึ่งสำหรับวันนี้ครับผมเราก็จะทำกันอยู่สามอันนะผม ใช่ เราจะทำที่แรกอยู่สามอัน ไม่ต้องทำเยอะหรอก เปลือง หนึ่ง สอง สาม แล้วก็รางรถไฟอีกเยอะๆเลยครับผม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ เราจะทำยังไงดีนะครับ จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ก็ต้องเต้นแล้วล่ะครับ จังหวะนี้นะครับ
Nope.
อ้าว ของเต็ม มาเดี๋ยวเราจะเก็บ เดี๋ยวเราจะเก็บรางด้วยเพื่อความประหยัดของเราครับผม อืม ถึงเราจะมีเหล็กเยอะแค่ไหนเราก็ต้องประหยัดรางเหมือนกันนะ อืม เพราะรางนี่ก็ โอ้โห เหล็กเยอะอยู่ มาเดี๋ยวเราจะลาก villager ผมไปที่โซนขั้วโลกเหนือผมโอเคมาเดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่านวัตกรรมพาซิ่ง villager เอ้ยอย่า no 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 อย่าออกนอกรางอย่า no stop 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 ไอ้นี่หยุด หยุด เฮ้ยอย่าถอยเฮ้ยอย่าถอยอย่า อย่า อย่าดื้อดิ ไม่โอ้ย ไม่นะคนสุดท้ายเขาตกรางแล้วเห็นไหม ซึ่งมาผมก็ได้ต่อไปแล้วเนาะ นี่ผมก็ได้ต่อทางเผื่อไว้แล้วนั่นเองนะครับผมอาฮิอาฮิอาฮิมา นี่ทางเขาจะคดเคี้ยวหน่อยนะผมอืม คดเคี้ยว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 เออเป็นไงผมต่อข้ามเกาะมาแล้วผมท่านผู้ชมแต่ผมคิดว่าเหล็กไม่น่าจะพอใช่ผมคิดว่าผมน่าจะใช้รางรถไฟมากเกินไปจนเหล็กไม่พอแน่ๆเลยผมท่านผู้ชม และท่านผู้ชมเห็นฟาร์มอ้อยได้ไหมผมฟาร์ม sugar cane ใช่ผมท่านผู้ชมมองเห็นไม่ผิดหรอกผมนี่แหละเป็นคนทำขึ้นมาเองเป็นไงเจ๋งไหมสุดยอดเลยใช่ไหมล่ะครับผมอืม ซึ่งเหล็กไม่พออีกเหมือนเคย สุดยอดจริงๆโอเคผมยังพอจำวิธี craft เร็วได้โอเค มาผมได้ craft เร็วมาเพิ่มแล้ว อืม ซึ่งเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำการจับ villager เข้าไปใน รางรถไฟเลยนะเออใช่ อือค่อยทำทีหลังครับผมเออ ซึ่งมาเดี๋ยวเราจะต่อเร็วเข้าไป นี่เดี๋ยวเราจะต่อ power เร็วเข้าไป นี่นี่นี่ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมดูก่อนดูก่อนท่านผู้ชมบอกดูอยู่แล้ว เออนี่ครับผม นี่จากนั้นที่นี่เนี่ยจะเป็นที่ที่ผมใช้แลกของกับ villager นั่นเองครับผมนี่นี่คือแดนใหม่ครับผมอืมจะเรียกว่าแดนใหม่ก็ได้มาเดี๋ยวผมก่อนอื่นแล้วผมผมก็จะทำตาม ที่ผมพูดไว้ในโหมดครีเอทีฟครับผมนั่นก็คือต่อรถรางนั่นเองครับผม ต่อรถรางไปยังเป้าหมายที่เราต้องการ โอเคจากนั้นเราก็จะวางกระจกตามหลักสูตรเลยครับผม หลักสูตรที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ โอเคพอละ ซึ่งมาแล้วก็ทำตามที่ ผมจำได้เลยก็แล้วกันนะโอเคไปวางอย่างนี้ ทำอย่างนี้เออจากนั้นก็ปิดหัว นี่ที่สำคัญนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องปิดหัวนะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ปิดหัวเนี่ย villager มันจะหนีไปนะพูดจริงนะไม่ได้โม้อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมถึงวางไกลอะไรขนาดนี้ผม เราเชื่อนะว่านายเนี่ยอยากเป็น librarian เพราะฉะนั้นเนี่ย เออนายจะต้องเข้าไป เข้าไปในนั้นซะ แล้วก็นี่อยู่ที่รางดีๆด้วยเออนี่อยู่บนรางอย่างนี้นะ อย่าเด็ดขาดอย่าคิดที่จะตุกติก ไป เลยจ้ะ พุ่งไปเลยเฟรมไคเซอร์ เรียบร้อย มาถึงล็อกพร้อมแล้ว กักขังหน่วงเหนี่ยว villager เอาล่ะ เป็นไรเย้ โอ้โห โอเค งั้น เราจะลองดูว่าเขา trade อะไร ไหนลองดูดิ หลักการเราใช้ได้ปะเออ จากนั้นเราก็ เฮ้ย ตามอง มองข้างล่าง จ้องดิจ้อง เออ อ้าว เฟรมหนึ่ง เอ้ย เอ้ย ว้าวว้าวเย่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 ดีใจจริงๆเลยครับ จังหวะนี้ ขี่เลย ฟูฟูฟูฟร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 ูเออ เอ้ย นี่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 ได้ได้ได้แล้วได้แล้ว นี่นี่เข้าไปเลย เออ เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป ไม่ต้องถาม ไม่ต้องถามเลยทั้งนั้น เข้าไปเข้าไปเข้าไป เออ เดี๋ยวแล้ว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 เย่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 เนี่ยผมผมก็วิ่งไปกลับไปกลับอย่างนี้แหละครับผม เออ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมทฤษฎีของเราเนี่ยก็ในที่สุดก็ได้สักทีครับผมเราสามารถสับคันโยกของ villager ได้ครับผม เออ เราสามารถเนี่ยแล้วถ้าถามว่าผมจะได้ mending ได้ยังไงครับผมผมก็จะสับเปลี่ยนไปอย่างนั้นไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะได้ mending นั่นแหละครับผม เออ เป็นไงท่านผู้ชมคิดว่าดีไหมเนี่ยสมมติเราดึงออกแล้วเราก็ดึงเข้า มันก็จะกลายเป็น librarian อีกทีหนึ่งครับผมอ่ะเฮ้ย วิสามันโอเคครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็วิสามันคนร้ายครับผม จนตอนนี้เนี่ยระบบกลับมา กลับมาดีอีกรอบนึงแล้วผมเอามองสิเออโอเคครับผมท่านผู้ชมซึ่งสำหรับวันนี้ครับผมแล้วก็จบกันเพียงเท่านี้ครับผมซึ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ส่วนอีกสองตัวเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำเองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับเย้